เกมที่เป็นกราฟิกสไตล์อนิเมะแล้วก็การ์ตูนกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมในคลิปนี้จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้เล่นมากถึง 10 เกม ซึ่งตัวเกมมันจะเกมใหม่ๆใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Action RPG กันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Aether Gazer นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะมันมากๆนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเน้นการบู๊อย่างมากเลยใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้ก็ไปลองเล่นดูได้นะครับตัวเกมนะครับจะมีโหมดต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีทั้งโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็โหมดธรรมดาแล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึง3ตัวละครเพื่อไปต่อ combo กันยิ่งเราจัดทีมได้ถูกตัวหรือว่าถูกเซต combo ก็จะทำให้ตัวเกมหรือว่าตัวละครเราสามารถ combo skill ได้ค่อนข้างจะแรงเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆตัวเกมยังมีระบบกาชาปองด้วยเหมือนกันมีการอัปเกรดตัวละครด้วยนะก็มาอยู่สำหรับเกม PC ที่พอลงมามือถือกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Blacksmith of the Sand Kingdom นั่นเองนะครับตัวเกมจะเป็นเกมแนวผจญภัยลง dungeon ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องให้เราไปเล่นกันด้วยตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆมีการจัดปาร์ตี้ตัวละครเพื่อนำไปสู้แบบสไตล์แนว Turn Based RPG เลยนะครับแล้วก็จะมีการ craft ของมีการเก็บ item นะครับแล้วมีการซื้อ item ด้วยเหมือนกันเนาะใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าราคาก็ไม่ได้สูงอะไรมากประมาณ40 บาท นะครับสามารถไปซื้อกันได้หรือว่าใครอยากเล่นเป็นแบบฟรีก่อนก็สามารถไปเล่นกันได้นะมันมีเวอร์ชันฟรีให้เราได้ไปลองเล่นกันอยู่นะโอเคนะครับเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็ได้ test beta ไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ Dawnland นะครับสำหรับตัว Dawnland นะครับจะเป็นเกมแนว Survival RPG แล้วก็ Open World เข้าไปด้วยคือผสมเยอะมากๆในตัวเกมนี้นะครับตัวเกมนี้จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเราเนี่ยสามารถครับของสร้างบ้านเปิดเสาล่าสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ดำรงชีวิตอยู่ภายในเกมนั้นให้ได้ยาวๆนะครับเนาะตัวเกมก็จะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สามารถเดินหน้าทำ quest ไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามเลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเพราะว่ากินสเปคโคตรๆนะฮะสำหรับเกมนี้เนาะ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองใครที่ต้องการก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า DanMachi Battle Chronicle นะครับเป็นเกมที่ทำมาจากการ์ตูน DanMachi เลยนะครับเนาะก็สำหรับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างทำออกมาตามเนื้อเรื่องการ์ตูนเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวละครเอามาหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว action RPG ตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆ สู้กับตัวของบอทตัวของบอสไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวเกมสามารถนำเอาตัวละครเนี่ยไปเล่นได้มากถึง 3 ตัวละครสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เล่นตามที่เราต้องการ ตัวเกมจะเป็นเกมบังคับเองนะครับไม่ใช่ตัวของ Turn Based นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถแข่ง Battle Royale เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง 8 คนเลย ถือว่าทำออกมาได้ค่อนดี แล้วก็สามารถเปิดกาชาปองเอาตัวละครต่างๆมาเล่นได้ด้วยนะครับเนาะก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปเอาตัวไหนมาเล่นนะครับ ส่วนการเล่นภายในเกมนี้ยังไม่เปิดใน store ไทยนะครับแต่ว่าเปิดใน store ต่างประเทศแล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้ แล้วก็ตัวเกมจะมีตัวของเวอร์ชันของ PC ด้วยนั่นเองนะ เกมแนวเนื้อเรื่องเล่นมันเพลินเล่นชิลๆแล้วกินอะไรมากอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Yukar From The Abyss นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาจีบหนุ่มนะครับที่จะมีเรื่องราวของแต่ละหนุ่มได้ไปฟังกัน แล้วก็ตัวเกมจะมีตัวของการถามตอบด้วยว่าเราเนี่ยจะเลือกอะไรยังไง ให้มันตรงกับตัวของใจเราว่าเราเนี่ยจะเลือกอะไรยังไงเนาะแล้วก็ตัวเกมจะเป็นเกมที่เล่นจบง่ายมาก ตัวเกมจะมีตอนจบที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกนะครับว่าเราเลือกคำตอบอะไรไปนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยกราฟิกมันจะเป็นแนวอนิเมะนะครับแล้วก็ตัวเกมจะไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรมากมายมีแค่เสียงพากย์แล้วก็รูปของตัวละครแค่นั้นนะครับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับ เกมนี้ตอนนี้เปิดให้เฉพาะตัวของ iOS เท่านั้นนะครับ Android ยังไม่เปิดนะมาอยู่สำหรับเกมแนว RPG ผสมแนว Action กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Snowbreak นะครับสำหรับเกม Snowbreak นะครับจะเป็นเกมแนวยิง ที่จะต่อสู้กับตัวของฝั่งศัตรูที่เป็นแนวไซไฟหน่อย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะกินสเปคมากเพราะทำมาจาก Unreal Engine 4 เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ตัวเกมมีระบบกาชาปอง ตัวเกมมีการจัดทีมตัวละครได้มากถึง 3 ตัวละครเลยนะครับ ตัวเกมก็จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับ ก็จะมีโหมดที่เป็นโหมดเล่นกับบอทนะครับ เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆว่าโหมดต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ กราฟิกก็ถือว่าสวยงามมากๆ ภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับ แล้วก็รูปแบบเกมนะครับจะเป็นเกมแนวยิงตัวของศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการแพ้ทางของศัตรูด้วยนะ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ เกมแนวฟุตบอลแล้วก็เป็นเกมแนวที่มาจากอนิเมะกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า กัปตันซึบาสะ Ace นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวฟุตบอลแนวสไตล์กัปตันซึบาสะเลยแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยเหมือนอนิเมะเกือบทั้งหมดแล้วก็เราเนี่ยสามารถเล่นเป็นเกมฟุตบอลได้เลยทีเดียวนะครับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมฟุตบอลทั่วไปที่เราเนี่ยสามารถแข่งกับตัวของ NPC ได้มากถึง 11 คนในทีมเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีโหมดที่เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง4 vs 4 บังคับคนละตัวละครได้เลยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของการเปิดกาชาปองเอาตัวละครโหดๆเนี่ยมาเล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็การอัปเกรดตัวละครได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีส skill แตกต่างกันไปด้วยขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวละครตัวไหนนะครับ ค่อนข้างจะมี skill ที่ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็มองหาเกมแนวสไตล์อนิเมะด้วยเนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ก็มาอยู่กับสไตล์อนิเมะกันอีกเกมนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า One Punch Man World นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม One Punch Man ในภาคนี้จะเป็นเกมแนว One Punch Man ที่เป็นโลก Open World เราสามารถไปไหนก็ได้วิ่งไปไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆภายในตัวเกมก็จะเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเนาะสำหรับตัวละครเนี่ยก็น่าจะเป็นการเปิดกาชาปองซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีความสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นแบบ cross platform กันได้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งตัวของ PC แล้วก็บนมือถือเกมแนว SpongeBob กันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า SpongeBob Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวบริหารจัดการบ้านเมืองในท้องทะเลนะครับซึ่งเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีม SpongeBob เลยเราเนี่ยจะสามารถสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างอะไรต่างๆได้ตามที่เราต้องการ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกบ้านต่างๆ ให้เราได้สร้างกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ส่วนบ้านต่างๆ มันจะอิงตามการ์ตูนเกือบทั้งหมดเลย ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ในธีม SpongeBob ด้วยนะครับ มีไอเทมต่างๆให้เราอัพกงอัปเกรดก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะสร้างบ้านได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆได้เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนวผจญภัยกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า South of the Circle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของนักวิชาการเกมเนี่ยมันจะพาให้เราเนี่ยไปอยู่ในดินแดนขั้วโลกเหนือนะฮะแล้วก็ในดินแดนนั้นก็จะอยู่ในช่วงทำสงครามกันอยู่เป็นสงครามเย็นนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ว่าจะมีเนื้อเรื่องต่างๆให้เราได้ไปดูกันด้วยนะครับตัวเกมมันจะออกอารมณ์แบบทำมาเป็นแบบซีรีส์หน่อยๆนะครับเป็นแบบหนังหน่อยๆให้เราได้ไปดูนะครับใครที่ชื่นชอบในสไตล์นี้เนี่ยก็สามารถเล่นกันได้นะเพราะว่าตัวเกมจะมีการกดตัวของ Quick Time Event ด้วยนะครับให้เราได้ไปกดทันกัน ถ้ากดไม่ทันอาจจะส่งผลต่อตัวเกมก็ว่ากันไปนะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับภาพมันจะเป็นแนว polygon นะแล้วก็เนื้อเรื่องเสียงดนตรีทำออกมาได้ดี มากๆเลยนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยเปิดเฉพาะในตัวของ iOS นะครับส่วน Android ยังไม่เปิดนะเป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็การ์ตูนนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม